TAR Sport ภูมิใจนำเสนอวันพั้นแมนหมัดที่ 155 ไซตามะปะทะหุ่นยนต์จักรกลสังหาร part ที่ 1 การต่อสู้สุดเร้าใจอลังการงานสร้างการสวนกลับและเอาคืนของเหล่าฮีโร่ที่จะจัดการพวกหุ่นยนต์จักรกลสังหาร มันกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว และตอนนี้จะมีอะไรบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพวกเราไปเริ่มกันเลยครับ และก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือแม้แต่กระทั่งการพูดคุยกัน กดเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นสมาชิกช่องนี้ หรือรวมไปถึงการซื้อสินค้าในช่องนี้ครับ หรือเพื่อนๆที่จะสนับสนุนไปอีกขั้น นั่นคือการพิมพ์คอมเมนต์ในลักษณะของ Super Thanks หรือแม้แต่กระทั่งการ donate โดยตรงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ช่วงหลังๆเนี่ยเพื่อนๆให้กำลังใจเยอะเหลือเกิน ก็เอาเป็นว่าคุณต้าก็จะทำคลิปทุกวันเพื่อเป็นการขอบคุณทุกคนครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในคลิปนี้เราไปเริ่มกันเลย ในส่วนนี้จะเป็นการสรุปก่อนเท่านั้นนะครับ ส่วนสำหรับตัวเต็มนั้นขออนุญาตในการเรียบเรียงข้อความให้ไพเราะเสนาะเพาะพิงเสียก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีตัวเต็มภายหลังนะวันพั้นแมนฉบับอาจารย์วันหมัดที่ 155 พาร์ท 1 ไซตามะปะทะหุ่นยนต์จักรกลสังหาร การต่อสู้ของเหล่าฮีโร่ที่ต่อต้านพวกหุ่นยนต์และรวมไปถึงพวกนีโอฮีโร่ที่ถูกชุด battle suit ควบคุมอยู่นั้น เป็นไปอย่างต่อเนื่องและดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างจากตอนที่แล้ว และภาพที่อยู่ต่อหน้าเพื่อนๆเป็นแทงท็อปมาสเตอร์ที่กำลังต่อสู้อยู่กับเหล่านีโอฮีโร่แทงท็อปมาสเตอร์อยู่ในสภาพที่สะบักสะบอมครับ เพราะว่าตัวของเขานั้นไม่ต้องการที่จะจัดการจนถึงขั้นเสียชีวิต แต่แทงท็อปมาสเตอร์นั้นพยายามที่จะทำลายชุด battle suit เท่านั้น มันก็เลยเป็นจุดอ่อนให้แทงท็อปมาสเตอร์ถูกโจมตีได้ง่าย แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่แทงท็อปมาสเตอร์วางแผนเอาไว้อยู่แล้วครับ ปล่อยให้นีโอฮีโร่เข้ามาโจมตีใกล้ๆ และตัวของเขานั้นก็ใช้ท่ารัดโอบกอดนีโอฮีโร่เอาไว้ครับ และแรงรัดสุดมหาศาลนี้ก็จะทำให้ชุด battle suit ที่มีความแข็งแกร่งหรือแข็งแรงกว่าร่างกายหรือกล้ามเนื้อเนี่ยมันแตกออกครับ และก็จะปลดพันธนาการให้กับเหล่านีโอฮีโร่ด้วย เสียเปรียบแบบสุดๆ นี่คือการสละกล้ามเนื้อและร่างกายของแทงท็อปมาสเตอร์เมื่อแทงท็อปมาสเตอร์สามารถเอาชนะเหล่านีโอฮีโร่ที่ใส่ชุด battle suit แทงท็อปมาสเตอร์ก็รู้สึกว่าร่างกายของตัวเองครับถูกใช้ไปหนักมาก และรวมไปถึงร่างกายของตัวเขานั้นอาจจะได้รับบาดแผลหรือได้รับพิษจากการต่อสู้ ในช่วงเวลาที่คับขันแบบนี้ครับกลับกลายเป็นว่ามีเทพจักรกลสังหารตัวหนึ่งที่โผล่ออกมาในจังหวะนั้นพอดี และก็บอกกับแทงท็อปมาสเตอร์ว่านายจะไม่สามารถหลบหนีได้สำเร็จข้าคือเทพจักรกลสังหาร และตัวข้าจะมานำร่างกายของแกกลับคืนไป ส่วนทางด้านแทงท็อปมาสเตอร์ก็หันกลับคืนไปครับ แล้วก็พูดกับมันว่า แกคือระดับบอสสินะ และแทงท็อปมาสเตอร์ก็ถึงกับอุทานและบ่นพึมพำกับตัวเองว่าคลาส S คนที่เหลือเป็นอย่างไรอยู่ที่ไหนกันบ้างเนี่ย ส่วนทางด้านเทพจักรกลสังหารก็บอกจุดประสงค์ของตัวเองในการมาครั้งนี้ นั่นคือการจะนำร่างของแทงท็อปมาสเตอร์ไป ไม่ว่าสภาพของแทงท็อปมาสเตอร์นั้นจะเป็นหรือตาย ตัวของมันนั้นจะนำร่างของแทงท็อปมาสเตอร์ไปอย่างแน่นอนไม่รับรองความปลอดภัย ดูเหมือนว่าสถานการณ์แบบนี้แทงท็อปมาสเตอร์ก็พร้อมที่จะต่อสู้ แต่ทางด้านเทพจักรกลสังหารนั้นก็บอกว่าเขามีเวลาเล่นกับแทงท็อปมาสเตอร์อีกนาน ส่วนทางด้านแทงท็อปมาสเตอร์ครับก็รีบบอกว่าเขาจะไม่ให้นานแบบนั้นหรอก เขาจะจัดการเทพจักรกลสังหารให้เร็วที่สุด ส่วนทางด้านเทพจักรกลสังหารในจังหวะนี้ก็เริ่มสแกนร่างของแทงท็อปมาสเตอร์ก็ได้เห็นสภาพของแทงท็อปมาสเตอร์ครับตอนนี้ขาดเลือดไปมากและรวมไปถึงร่างกายของแทงท็อปมาสเตอร์นั้นติดพิษอยู่ในกระแสเลือดจำนวนมากครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ต่อสู้ก็ตามเนี่ยแทงท็อปมาสเตอร์ก็อาจจะตายไปเองก็ได้ นั่นมันคือเป้าหมายของแทงท็อปมาสเตอร์สินะที่จะต้องต่อสู้ให้เร็วที่สุด เพื่อจะจบและปิดบัญชีให้เร็วที่สุด แต่ถึงอย่างไรก็ตามเทพจักรกลสังหารก็น่าจะประเมินเรียบร้อยแล้วว่าการต่อสู้ครั้งนี้ ตัวของมันนั้นน่าจะจัดการแทงท็อปมาสเตอร์ได้โดยง่าย และก็บอกกับแทงท็อปมาสเตอร์ไปว่าเขาจะจัดการให้เร็วที่สุด และทำการหยุดหัวใจของนายเอาไว้เพื่อตัวของนายเอง และในจังหวะที่เทพจักรกลสังหารครับเริ่มทำการโจมตีหรือพุ่งตรงเข้าหาใส่แทงท็อปมาสเตอร์ตัวของแทงท็อปมาสเตอร์ก็ไม่สามารถที่จะถอยหลังได้แล้ว เพราะในตอนนี้มีแค่เพียงตัวเขาเท่านั้น เขาไม่สามารถถอยได้อีกต่อไปแทงท็อปมาสเตอร์ยืนหยัดที่จะต่อสู้ และในจังหวะที่แทงท็อปมาสเตอร์กำลังจะโดนโจมตีครับเพราะสภาพร่างกายนั้นไม่ไหวจริงๆ ก็ได้มีพลังปริศนาครับยับยั้งเทพจักรกลสังหารเอาไว้ตูมพลังของเว็บบิกาสะเธอได้เข้ามาช่วยเหลือแทงท็อปมาสเตอร์เอาไว้ได้ทันครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามการโจมตีเมื่อสักครู่ก็ยังไม่สามารถทำ damage ใส่เทพจักรกลสังหารได้ เทพจักรกลสังหารเนี่ยยังมีการพูดทักทายเว็บบิกาสะด้วยนะครับว่าร่างกายของเว็บบิกาสะไม่โดนควบคุมมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรกันเนี่ยแต่ในช่วงเวลานั้นครับในจังหวะที่เทพจักรกลสังหารนั้นไม่ทันระวังตัว ตัวของหน้ากากหวานร่างมนุษย์ประหลาดก็เข้ามาเล่นงานเทพจักรกลสังหาร และจัดการมันได้ภายในการโจมตีเดียวครับตอนที่โจมตีหน้ากากหวานยังพูดกับเทพจักรกลสังหารไปว่าไม่ได้เกิดข้อผิดพลาดกับเธอ เธอก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน เมื่อพูดจบหน้ากากหวานก็จัดการเทพจักรกลสังหารจน สภาพนั้นกลายเป็นเศษเหล็กไปเลยครับ และเมื่อทุกอย่างมันสงบลงครับ ทั้ง 3 คนก็เริ่มพูดคุยกันถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ตัวของหน้ากากหวานเองเนี่ยอธิบายครับว่าไอ้พวกเทพจักรกลสังหารเนี่ยมีภัยพิบัติระดับปีศาจเป็นขั้นต่ำเลยนะ อาจจะมีบางตัวเนี่ยไปจนถึงขั้นระดับมังกรเลยแทงท็อปมาสเตอร์เลยถามกลับคืนไปครับว่า แล้วสถานการณ์แบบนี้มันจะปลอดภัยเหรอ พวกนีโอฮีโร่เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีความเชื่อมโยงกับพวกกองทัพหุ่นยนต์จักรกลสังหารนี้ด้วย ดูเหมือนว่าตัวของ Excel ก็โดนการโจมตีนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ตัวของหน้ากากหวานเองก็ได้พูดกลับคืนไปครับว่า พวกเขาได้ใช้ความสามารถในการสแกนพื้นที่ หรือตรวจจับพวกศัตรูครับว่าพวกมันนั้นมีจำนวนมากแค่ไหน แต่ก็ดูเหมือนว่าการตรวจจับหรือการหาข้อมูลนั้น ในระยะการตรวจจับเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีมากกว่านั้นครับพวกเขารู้สึกว่าการโจมตีครั้งนี้มันจะกินพื้นที่ไปมากกว่าที่คิดอีกและตัวของเวบิกาสาเองยังได้อธิบายเพิ่มเติมครับว่าเรื่องนี้มันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องจากนีโอฮีโร่หรือถูกควบคุมจากนีโอฮีโร่โดยตรงตัวของ Excel ที่หลุดพ้นจากพันธนาการของพวกมันเนี่ยก็เลยโดนนีโอฮีโร่ไล่ล่าส่วนทางด้านแทงท็อปมาสเตอร์ครับในจังหวะนี้ก็ดูเหมือนว่าจะตำหนิตัวเองที่เป็นฮีโร่ที่ไร้ความสามารถที่สุดและก็ถามกับหน้ากากหวานว่าจริงใช่ไหมหน้ากากหวานดูเหมือนว่าแทงท็อปมาสเตอร์จะน้อยใจด้วยครับเวบิกาสาเองก็เลยพูดสวนกลับคืนไปว่าในบรรดาฮีโร่ระดับคลาส S เนี่ยคุณคือผู้ที่มีความกล้าหาญอย่างแท้จริงเลยนะแข็งแกร่งจริงๆอย่างที่จักรพรรดิเด็กนั้นพูดเอาไว้เลยส่วนทางด้านแทงท็อปมาสเตอร์ก็ปฏิเสธครับว่ามันไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ก็มีคนชื่นชมตัวเองขนาดนี้เลยเหรอตัวของแทงท็อปมาสเตอร์ก็ยังตำหนิตัวเองเล็กน้อยนะครับที่ปล่อยให้พวกศัตรูนั้นทำลายพื้นที่ได้มากถึงขนาดนี้ส่วนทางด้านหน้ากากหวานก็เข้ามาพูดคุยเล็กน้อยนะครับเพราะดูเหมือนว่าแทงท็อปมาสเตอร์จะขาดความมั่นใจไปเลยในตอนนี้ครับนอกจากความมั่นใจของแทงท็อปมาสเตอร์แล้วร่างกายของแทงท็อปก็น่าจะไม่ไหวแล้วหน้ากากหวานก็เลยบอกว่าให้แทงท็อปมาสเตอร์นั้นหยุดเพียงแค่นี้ครับส่วนทางด้านตัวเขาจะมุ่งหน้าไปที่หอคอยนีโอฮีโร่เองตัวของแทงท็อปมาสเตอร์ก็เข้าใจแล้วครับแล้วก็เลยบอกกับหน้ากากหวานว่าไม่รู้ว่าอันตรายข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนายเอาเสื้อกล้ามไปสักตัวไหมส่วนหน้ากากหวานก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ ให้คนอื่นที่ต้องการมันเถอะอันนี้ไม่ใช่มุกที่คุณต้าคิดขึ้นมาเองเลยครับเป็นบทการสนทนาจริงๆและภาพก็ได้ตัดไปที่การต่อสู้อีกฟากฝั่งหนึ่งของเมืองตุ้ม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 ซูเปอร์อลอยดาร์กชายกำลังไล่โจมตีพวกหุ่นยนต์จักรกลสังหารแบบบ้าระห่ำบ้าเลือดสนุกสนานกันเลยทีเดียวการโจมตีของซูเปอร์อลอยดาร์กชายนั้นไม่ว่าหุ่นยนต์จะมีความแข็งแกร่งเพียงใดครับมันก็ไม่สามารถทนทานต่อร่างกายประดุจดั่งเหล็กกล้าของซูเปอร์อลอยดาร์กชายได้เลยดูเหมือนว่าเขาจะโจมตีพวกหุ่นยนต์ได้อย่างสบายและไม่ได้รับ damage จากพวกหุ่นยนต์นั้นด้วยซ้ำไปไม่ว่าจะเป็นอาวุธชนิดใดนะครับที่เข้ามาโจมตีร่างกายของซูเปอร์อลอยดาร์กชายเนี่ยก็ไม่สามารถทำ damage ได้แม้แต่นิดเดียวไม่ว่าจะเป็นดาบหรืออาวุธปืนหรือระเบิดก็ตามครับซูเปอร์อลอยดาร์กชายเนี่ยยังเดินหน้าต่อสู้หรือจัดการพวกหุ่นยนต์ได้อย่างต่อเนื่องจนมาถึงช่วงหนึ่งครับซูเปอร์อลอยดักชายก็สังเกตว่าเห็นกลุ่มนักโทษนั้นนอนสะบักสะบอมอยู่พื้นที่บริเวณนี้เขาน่าจะนึกถึงปุริปุริพีเซเนอร์ที่รักของเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละครับซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นซะด้วยในตอนนี้ปุริปุริพีเซเนอร์นั้นถูกเล่นงานสะบักสะบอมแต่เธอนั้นก็ใช้ร่างกายของตัวเองรับความเจ็บปวดทั้งหมดทั้งมวลเพื่อคนที่รักของเธอนั่นเองแหละ ตอนนี้เดี๋ยวปุริปุริพีเซเนอร์สภาพแทบจะไม่ไหวแล้วครับซึ่งพวกที่เล่นงานปุริปุริพีเซเนอร์อยู่ก็เป็นพวกนีโอฮีโร่ที่เป็นกลุ่มของไลเดนนั่นเองครับกลุ่มซูโม่ซูเปอร์ไลเดนแทงท็อปมาสเตอร์ที่เห็นเนี่ยก็รีบตะโกนทักปุริปุริพีเซเนอร์นะครับไม่ต้องตะโกนทักหรอกรีบไปช่วยเถอะเพราะตอนนี้เนี่ยปุริเนี่ยใช้ร่างกายในการแบกรับความเจ็บปวดเพื่อทุกคนมาหนักหนาเหลือเกินครับเมื่อซูเปอร์อลอยดักชายมาถึงปุริปุริพีเซเนอร์ก็หันไปทักทายครับ อ้ายดาร์กชายคุณมาได้ถึงเวลาพอดีเลยฉัน ดีใจมากๆส่วนทางด้านซูเปอร์อลอยดาร์กชายเนี่ยก็ถึงกับบอกว่าผมเองก็ตกใจเหมือนกันที่มันเกิดสถานการณ์แบบนี้ส่วนทางด้านปูริปูริพรีเซนเนอร์เนี่ยก็บอกว่าพวกซูโม่ที่ถูกควบคุมโดยชุด battle suit นั้นมีความแข็งแกร่งมากและตัวของปูริปูริพรีเซนเนอร์เองไม่สามารถหนีไปได้เพราะห่วงที่รักของเขาหรือคนคุกทั้งหมดนั่นเองครับปูริปูริพรีเซนเนอร์ก็เลยยืนหยัดเพื่อเป็นเป้าในการโจมตีของกลุ่มซูโม่นี้ก่อนครับและในตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอนั้นแทบจะรับไม่ไหวจริงๆครับแต่ก็ยังโชคดีเหลือเกินที่ซูเปอร์อลอยดาร์กชายมาช่วยเธอไว้ได้ทันนั่นเองจากการพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับตัวของซูเปอร์อลอยดาร์กชายก็รู้ได้ทันทีว่าในตอนนี้กลุ่มซูโม่และไรเดนเนี่ยถูกควบคุมจากชุด battle suit อยู่ครับไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ครับก็คือโดนควบคุมแบบ 100% แล้วเมื่อพูดจบครับหรือให้ข้อมูลจบแล้วเนี่ยตัวของปูริปูริพรีเซนเนอร์ก็สรุปไปเลยครับส่วนทางด้านแทงทอมมาเตอร์เนี่ยก็กล่าวขอบคุณว่าตัวของปูริปูริพรีเซนเนอร์เนี่ยถือว่าเป็นฮีโร่ที่แท้จริงเลยล่ะตัวของซูเปอร์อลอยดักชายเนี่ยให้ความเคารพอย่างสูงเลยที่มีจิตใจอันเข้มแข็งที่ต่อสู้และอดทนยืนหยัดได้ถึงขนาดนี้หลับให้สบายนะ นอนให้สบายไปก่อนตอนนี้จะเป็นหน้าที่ของตัวซูเปอร์อลอยดักชายในการจัดการทั้งหมดเองเมื่อซูเปอร์อลอยดักชายครับวางปุริปุริพรีเซนเนอร์ให้นอนอย่างสบายแล้วเนี่ยตัวของซูเปอร์อลอยดักชายก็เดินมาต่อหน้ากลุ่มซูโม่ครับแล้วก็พูดทักทายไรเดนไรเดนไหนบอกว่าคุณจะไม่ใส่ชุดแล้วตอนนี้เป็นอะไรเวลานายโอเคหรือเปล่าดูเหมือนว่าไรเดนตอนนี้เนี่ยจะพูดแบบพามยาวเหลือเกินครับภาษาอังกฤษนี่เขาไม่แปลเลยนะเพราะมันยาวมากและหลังจากนั้นครับกลุ่มซูโม่ก็พุ่งตรงไปที่ซูเปอร์อลอยดักชายและทำการโจมตีแต่ก็ดูเหมือนว่าการโจมตีนั้นจะไม่สามารถทำ damage ใส่ซูเปอร์อลอยดักชายในสภาพจิตใจที่เต็มร้อยแบบนี้ได้เลยครับและตัวของซูเปอร์อลอยดักชายเองก็ยังพูดท้าทายว่าพวกนายคงกลัวฉันละสิเดี๋ยวฉันจะฉีกมันออกให้หรือฉีกมันออกทันทีน่าจะหมายถึงชุด battle suit นะครับและหลังจากนั้นกลุ่มซูโม่ของไลเดนเนี่ยก็พุ่งตรงเข้ามาหาซูเปอร์อลอยดักชายทั้งหมดเลยครับดูเหมือนว่าพละกำลังหรือแรงปะทะนั้นยังไม่สามารถทำ damage ใส่ซูเปอร์อลอยดักชายได้เลยต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในสภาพร่างกายที่มีจิตใจที่เข้มแข็งแบบนี้ครับบวกกับร่างกายที่ประดุจดังเด็กกล้าเนี่ยตอนนี้แข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวไม่ว่ากลุ่มซูโม่จะเข้ามาโจมตีอย่างไรก็ตามครับซูเปอร์อลอยดักชายเองก็ไม่ได้รับ damage แม้แต่นิดเดียวแถมยังสามารถทำการโจมตีสวนกลับกระชากฉีกชุด battle suit ออกทีละคน2คนครับจนทำให้หลายๆคนนั้นหลุดพ้นจากพันธนาการมารุมมาตุ้มมั่วตัวกันไปหมดเลยครับแบบเดือดๆเลยไม่นานหลังจากนั้นครับซูเปอร์อลอยดาร์กชายเองก็สามารถจัดการกับกลุ่มซูโม่ทั้งหมดได้และหลังจากนั้นก็ได้มาประจันหน้ายืนต่อหน้ากับไลเดนและก็มีการพูดคุยกับไลเดนเล็กน้อยครับในส่วนของไลเดนเนี่ยยังพูดไปเรื่อยๆแบบไม่มีศัพท์ไม่มีภาษานะครับน่าจะพูดแบบยาวๆเลยที่ภาษาอังกฤษเขาไม่แปลเลยเพราะว่าพูดแบบไม่ฟังอะไรนะส่วนทางด้านซูเปอร์อลอยดักชายก็บอกว่า ก่อนหน้านี้พวกเขาได้ทดสอบความแข็งแกร่งกันตอนที่อยู่สมาคมนีโอฮีโร่แต่ตัวของซูเปอร์อลอยดักชายเองก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ เพราะตัวของเขาสัมผัสถึงความแข็งแกร่งที่น่าทึ่งของไรเดนจนทำให้ตอนนั้นเนี่ยตัวของซูเปอร์อลอยดักชายสติหลุดไปในจังหวะที่ซูเปอร์อลอยดักชายกำลังพูดอยู่ไรเดนก็ไม่น่าจะฟังที่ตัวของซูเปอร์อลอยดักชายพูดนะครับเริ่มทำการโจมตีทันทีด้วยปืนใหญ่คลื่นกระแทกฝ่ามือที่กระหน่ำคลื่นกระแทกไปอย่างรุนแรงตุ้ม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 ส่วนซูเปอร์อลอยดักชายเนี่ยร่างกายของเขาดูจะมีการสั่นสะเทือนจากคลื่นกระแทกนี้ด้วยครับมีการกระเด็นถอยหลังกลับคืนไปเพราะไม่สามารถยั้งพลังหรือแรงกระแทกนั้นได้และไม่นานหลังจากนั้นก็มีฝ่ามือขนาดใหญ่ซึ่งเป็นแรงกระแทกที่แรงเอามากๆเนี่ยกระแทกร่างของซูเปอร์อลอยดักชายจนล้มลงจนกลายเป็นรอยฝ่ามือในพื้นที่ใกล้ๆเลยทีเดียวครับเป็นแรงปะทะที่รุนแรงเหลือเกินในจังหวะที่ซูเปอร์อลอยดักชายนั้นพยายามจะยืนขึ้นไม่นานหลังจากนั้นตัวของไรเดนก็หมุนอย่างกับสว่านเลยพุ่งตรงเข้ามาที่ตัวของซูเปอร์อลอยดักชายเป็นสว่านที่พุ่งชนอย่างรุนแรง อันนี้หมุนนะครับผมไม่รู้จะพากยังไง แต่ในการโจมตีครั้งนี้ครับด้วยความแข็งแกร่งของซูเปอร์อลอยดาร์กชายก็สามารถหยุดยั้งการโจมตีของไรเดนเอาไว้ได้และภาพก็ย้อนอดีตกลับคืนไปในช่วงจังหวะที่ทั้งสองคนได้พูดคุยกัน ในช่วงเวลาที่อยู่สมาคมฮีโร่ครับตัวของซูเปอร์อลอยดาร์กชายก็พูดชื่นชมตัวของไรเดนบอกกับไรเดนว่าถึงแม้ร่างกายของไรเดนจะไม่ได้แข็งแกร่งประดุจดังเหล็กกล้าเหมือนกับตัวเขาแต่สภาพจิตใจของไรเดนนั้นแข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวในทางกลับกันในตอนนี้ตัวของซูเปอร์อลอยดาร์กชายนั้นจิตใจมันแตกสลายไปแล้วมันเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดความรู้สึกกังวลความรู้สึกที่ไม่พอใจในตัวเองส่วนทางด้านไรเดนเมื่อได้ฟังครับก็หันหน้าหนีแล้วก็พูดกับซูเปอร์อลอยดาร์กชายในจังหวะที่หันหน้าหนีไปบอกว่าฮีโร่นั้นไม่ควรจะวิ่งหนีฮีโร่ไม่ควรที่จะหยุดและก็ไม่ควรทิ้งภาระของตัวเองลงนั่นคือสิ่งที่ฉันเชื่อนะ และภาพก็ได้ตัดมาที่ณปัจจุบันตัวของซูเปอร์อลอยดาร์กชายก็หมุนไรเดนย้อนกลับติ้วๆอย่างกับลูกข่างและชุด battle suit ก็แตกออกจากร่างกายของไรเดนทันทีครับและในช่วงที่ไรเดนน่าจะมีสติกลับคืนมาแล้วตัวของซูเปอร์อลอยดาร์กชายก็ยังได้พูดกับไรเดนไปว่าตัวของเขาเองคิดผิดในสิ่งที่ตัวเองคิดเอาไว้มันเป็นอะไรที่ไม่รอบคอบเลยแล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นจำกัดความสามารถของตัวเองไม่มีคำนิยามว่าฮีโร่อย่างแท้จริงและมากไปกว่านั้นผู้คนกำลังรอความสามารถของเขาอยู่เพราะเหตุนี้เขาเลยรอไม่ได้เขาเลยจะเป็นแบบอย่างให้กับคนที่มีความสิ้นหวังจนไม่สามารถไปใช้ชีวิตได้อย่างอิสระตัวของซูเปอร์อลอยดาร์กชายเองนั้นไม่ได้ต่อสู้เพื่ออวดอ้างร่างกายหรือสถิติหรือรางวัลใดๆตัวของซูเปอร์อลอยดาร์กชายไม่ได้ต่อสู้เพื่อชัยชนะที่น่าตื่นเต้นแต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากการพันธนาการจากด้านความคิดปล่อยความรู้สึกของตัวเองให้ทำตามใจตัวเอง แปลยากเหลือเกินเพื่อนๆเอาเป็นว่าตัวเต็มมาเดี๋ยวเรียบเรียงวลีให้เข้าใจง่ายกว่านี้แล้วกันเนาะในตอนนี้เนี่ยซูเปอร์อลอยดักชายเองกลับมาเป็นคนเดิมแล้วครับที่มีจิตใจอันเข้มแข็งแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็สามารถปกป้องทุกคนจากศัตรูได้ด้วยครับความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายและจิตใจตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของสมาคมฮีโร่ไปแล้วครับตัวของซูเปอร์อลอยดักชายเองก็ยังพูดปลอบใจไลเดนซึ่งตัวของไลเดนณตอนนี้เนี่ยสภาพจิตใจกลับกลายเป็นคนที่ย่ำแย่แทนครับแล้วก็ซูเปอร์อลอยดักชายเองเนี่ยต้องมาปลอบให้สภาพจิตใจของไลเดนดีขึ้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่คับขันแบบนี้ตัวของซูเปอร์อลอยดักชายเองก็บอกว่าเขาจะจัดการส่วนที่เหลือเองแล้วก็ให้ตัวของไลเดนเองเนี่ยนะครับคอยสนับสนุนภายหลังเมื่อตัวของไลเดนพร้อมนะในช่วงเวลาที่มันสงบลงณตอนนี้แต่กลับกลายเป็นว่าดูเหมือนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาอยู่ในสายตาของใครบางคน จบตอนวันพันแมนหมัดที่ 155 พาร์ท 1 ฉบับอาจารย์วันไซตามะปะทะหุ่นยนต์จักรกลสังหารก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part 1ความเป็นจริงอาจารย์วันลงตอนที่ 155 ตอนเดียวนั่นแหละไม่มี part 1 part 2แต่ลง 60 หน้าเพื่อนๆถ้าหากผมจะพากทีเดียวได้ประมาณครึ่งชั่วโมงซึ่งผมไม่ไหวจริงๆครับเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยผมต้องไปโรงเรียนนะ แล้วก็มาพยายามอัดคลิปตอนเย็นนะครับก็เลยขออนุญาตแบ่งเป็น part ๆเข้าใจกันนะแค่ part เดียวนี้ก็ 30 หน้าเข้าไปแล้วครับปาไปเกือบ17-18 นาทีแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันนะเนาะเดี๋ยวมารอ part 2กันเร็วๆนี้ครับอาจจะวันต่อวันเลยนะจะพยายามให้ดีที่สุดครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยให้การสนับสนุนเรื่อยมาไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์หรือแม้แต่กระทั่งการคอมเมนต์พูดคุยกันหรือเป็นการสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของช่องนี้นะครับหรือรวมไปถึง Super Thanks และรวมไปถึงการซื้อของในช่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือเป็นการ donate โดยตรงขอบคุณมากๆนั่นคือกำลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อๆไปส่วนสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนแล้วมากๆและวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณที่ฟังจนจบนะ จุ๊บๆ